คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริการอบชิงชนะเลิศในสายตะวันตกครับ เป็นการดวลกันเกมที่ ห้า ระหว่างหมาป่า Minnesota Timberwolves วันนี้กลับมาเล่นในบ้าน Target Center เจ็ดโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยครับ ต้อนรับการเยือนของทีมม้าศึก Dallas Mavericks ครับ โดยโค้ชของเจ้าบ้าน Minnesota Timberwolves คือคริสฟินช์ครับ วันนี้จะได้ดวลกับเจสันคิดโค้ชของ Dallas Mavericks ครับ ซึ่งการดวลกันในเกมที่ สี่ชัยชนะตกเป็นของทีมเยือนครับ ก็สามารถต่อชีวิตได้อีกไปในเกมที่ ห้า ครับ โดยผลงานในเกมที่ สี่ Timberwolves เอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยห้า ต่อ หนึ่งร้อย ครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นแอนท์แมนครับบุตรแห่งจอร์แดนแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดยี่สิบเก้า แต้ม สิบ รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลเสริมด้วยคาร์ลแอนโทนีทาวกลับมาคืนฟอร์มเก่งครับ ยี่สิบห้า แต้ม ห้า รีบาวด์หนึ่งแอสซิสต์ครับ ส่วนไมค์คอนลี่จอมเก๋าครับก็ช่วยกดไปอีก สิบสี่ แต้ม สาม รีบาวด์เจ็ดแอสซิสต์สุดท้ายมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟก็สามารถชนะดัลลัสแมฟเวริกได้เป็นเกมแรกสำเร็จครับ ส่วนผู้แพ้ดัลลัสครับแพ้คาบ้านวันนั้นลูก้ายังกดไป ยี่สิบแปด แต้ม สิบห้า รีบาวด์สิบ แอสซิสต์เป็นทริปเปิลดับเบิลครับ ส่วนทางด้านไคเรียวิ่งครับวันนี้บังเล่นไม่ออกมีแค่ สิบหก แต้มกับ สอง รีบาวด์เท่านั้นครับ ส่วนดานิเอลแกฟฟอร์ดมี สิบสอง แต้มกับ แปด รีบาวด์สุดท้ายก็เป็นทางด้านทีมเยือนมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟครับกลับมาสร้างความมั่นใจกับทีมตัวเองได้อีกครั้งครับ เอาชนะดัลลัสแมฟเวริกได้เป็นเกมแรกครับ แล้วก็ในเกมที่ ห้า กลับมาเล่นกันที่บ้านของมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟสนามทาร์เก็ตเซ็นเตอร์ผู้เล่นพอยต์การ์ดแน่นอนครับจอมเก๋าไมค์คอนลี่ยืนประจำการดวลกับเด็กเทพลูก้าดอนชิกครับ เรื่องของการสร้างสกอร์ไปที่ลูก้าครับแต่ความเก๋าการสร้าง play ไมค์คอนลี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดา ชูติการ์ดมือยิง สาม แต้มครับ บุตรแห่งจอร์แดนแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดฉายาแอนแมนดวลกับบังไคเรียวิ่งครับ ผู้เล่นที่เล่น ไอโซ ได้ดีที่สุดใน NBA ตอนนี้ครับตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีมีดีคนละอย่าง โดยผู้เล่น small forward ครับจาเดนแม็กแดเนียลส์โดดเด่นทั้งเรื่องเกมรุกและเกมรับครับจะได้ดวลกับเดริกโจนส์จูเนียร์ครับโดดเด่นในการทะลุทะลวงวงในครับ แต่ส่วนตัวเท่าที่ได้ดูครับจาเดนแม็กแดเนียลส์ถือว่าเหนือกว่าเล็กน้อย Power Forward ครับคาร์ลแอนโทนีทาวครับปัจจัย X ของทางด้านมินนิโซตาครับดวลกับ พี เจ วอชิงตันครับซึ่งก็เป็นตัวความหวังในการทะลุทะลวงวงในและการยิง สาม แต้มเช่นกัน ส่วนเซนเตอร์ในวันนี้ครับรูดี้โกแบร์เจ้าพ่อเกมรับต้องกลับมาฉายแววอีกครั้งครับดวลกับดานิเอลแกฟฟอร์ดครับชื่อชั้นต้องไปที่รูดี้โกแบร์ครับแต่ช่วงหลังก็ต้องยอมรับว่าดานิเอลแกฟฟอร์ดมีความดุดันมากไม่กลัวทางด้านโกแบร์เลยครับ โดยผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเลยแม้แต่คนเดียวครับส่วนทีมเยือนดัลลัสแมฟริกครับก็เป็นปัจจัย X อีกหนึ่งคนครับสำหรับเดริกไลฟลีย์ครับน่าจะยังมีอาการบาดเจ็บบริเวณคอครับไม่สามารถลงสนามได้จะกลับมาอีกทีน่าจะเป็นต้นเดือนมิถุนายนครับ และนี่เป็นโฉมหน้าที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟ line-up นี้ประกอบไปด้วยไมค์คอนลี่เอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับจาเดนแม็กแดเนียลส์คาร์ลแอนโทนีทาวและรูดี้โกแบร์ ส่วนดัลลัสแมฟริกครับนำโดยลูก้าดอนชิกบังไครีเออร์วิง เดริกโจนส์จูเนียร์พีเจวอชิงตันและแดเนียลแกฟฟอร์ดครับสถานการณ์ล่าสุดมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟครับก็ตามอยู่หนึ่งต่อสามในซีรีส์ครับโดยในเกมที่ห้าในเกมนี้ครับก็ยังถือเป็น Elimination Game สำหรับทิมเบอร์วูฟครับถ้าแพ้ก็กลับบ้านทันทีตกรอบเริ่มใหม่ฤดูกาลหน้าครับโดยการจับคู่ matchup ดวลกันในวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟยังส่งบุตรแห่งจอร์แดนลงมาลงสนามเหมือนเดิมครับเอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับฉายาแอนท์แมน ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แต้มต่อเกมในรอบเพลย์ออฟครับจะได้ดวลกับเด็กเทพลูก้าดอนชิครับซึ่งเฉิดฉายเหลือเกินครับ ยี่สิบแปดจุดสาม แต้มต่อเกมในรอบเพลย์ออฟครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกราคาสูสีแบบสุดๆครับ ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกได้ว่าการขาดเดริกไลฟลีย์ครับทำให้ชุดสองของ Dallas Mavericks ครับค่อนข้างที่จะบอบบางลงพอสมควรในเรื่องของการ rebound ครับดูได้จากผลการแข่งขันและการ rebound ในเกมที่แล้วครับมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟถือว่าทำได้ดีกว่าครับเปอร์เซ็นต์ field goal ของทิมเบอร์วูฟก็กลับมาเข้าที่เข้าทางจากปัจจัย X คาร์ลแอนโทนีทาวครับและแอนแมนก็สามารถยกระดับตัวเองได้เหมือนเดิมครับเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านทิมเบอร์วูฟคงต้องเก็บชัยไว้ก่อนเกินสี่แต้มครับต่อชีวิตไปยังเกมที่หก
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ